สวัสดีครับ พบกับรายการ Bossa Cactus นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพามานะครับ ชำตอกันนะครับ นี่ครับขั้นแรกก็เตรียมกระถางก่อนนะครับ ก็จะเป็นกระถางไซส์ใหญ่หน่อยนะครับ เพราะว่าพวกตอพวกนี้นะครับ จะโตไวนะครับ นี่ครับแล้วก็เป็นกองตอสามเหลี่ยมนะครับ ซึ่งผมเก็บมาจะเป็นหน่อของเขานะครับ นี่ฮะ ขั้นแรกก็เตรียมดินก่อนเลยนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะใช้กาบมะพร้าวนะครับ ลองก้นกระถางก่อนก็ได้นะครับ แต่ผมใช้ดินเพียวๆเลยนะครับ ก็อาจจะมีติดตัวกาบมะพร้าวไปบ้างนะครับ เพราะว่าดินที่ซื้อมาเป็นดินถุงนะครับ ดินผสมมาแล้วนะครับ เหมือนกับที่เคยทำมานะครับชำหน่อชำหลายๆอย่างนะครับ ก็สเต็ปคล้ายๆกันครับ นี่ฮะเตรียมดินเสร็จแล้วนะครับ ก็นี่ครับ เจ้าตอสามเหลี่ยมหนามนะครับ นี่ฮะจับแบบระมัดระวังนะครับ นี่ฮะชำลงไปเลยครับ ปัก นะครับ ลงไปสักหน่อยนะครับ ประมาณ1เซนติเมตรนะครับ เพื่อให้เขาทรงตัวได้นะครับ เนี่ย ตอพวกนี้นะครับ เวลาผมเก็บนะครับ โดนหนามตำประจำเลยครับ จับข้างบนก็โดนข้างล่างก็โดนนะครับ สเต็ปการชำก็เหมือนกับการชำหน่อทั่วไปนะครับ ที่เคยทำให้ดูนะครับ นี่ครับ ทำไปเลยครับ ผมก็ฝากไว้หน่อยนะครับ สมมุติว่าท่านผู้ชมนะครับ มีคำถามหรือ คำแนะนำนะครับ ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปได้นะครับ นะเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบนะครับ เข้ามาดูเรื่อยๆนะครับ นะฮะเราชาวมือใหม่หรือว่ามือเก่านะครับ ก็อยู่ในวงการไม้นะครับ ไม้อวบน้ำด้วยกันนะครับ ก็ช่วยเหลือกันไปนะครับ นะฮะ นี่ครับก็ชำไปเรื่อยๆนะครับ ตอสามเหลี่ยมนี้ก็หาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือว่าลองไปสอบถามตามร้านขายพวกกระบองเพชรดูนะครับ ที่จตุจักรหรือว่าสนามหลวง2อย่างนี้นะฮะ ลองถามเขาดูว่าเขามีจำหน่ายไหมนะครับ เราก็ซื้อมาทำ ตอไว้ขยายพันธุ์กระบองเพชรได้นะครับ เนี่ย ทำไปเรื่อยๆครับ ฝึกสมาธิไปในตัวด้วยนะครับ จิ้มกันจนจะเต็มกระถางแล้วครับ ก็ไม่ต้องจิ้มแน่นเกินไปนะครับ ก็ค่อยๆจิ้ม เว้นที่ว่างให้เขาโตสักนิดนึงนะครับ สักนิดนึงนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ เราชำกันมาจนจะเต็มกระถางแล้วนะครับ นี่ฮะ เรียบร้อยแล้วครับ นะฮะ การชำตอนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ